ต๊อด ปิติ ทายาทสิงห์รุ่น 4 โพสต์ถึงแม่บังเกิดเกล้า หลังเกิดศึกฉะรัฐบาล จนได้ใจประชาชน จากกรณีที่ก่อนหน้านี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ทั้งชื่นชมในโลกโซเชียล เมื่อนักธุรกิจชื่อดังอย่างต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี ของตระกูลภิรมย์ภักดี ผู้ผลิตเบียร์รายแรกของประเทศไทย ได้ออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัว แสดงความคิดเห็นของการจัดการวัคซีนโดยรัฐบาล โดยต๊อด ปิตินั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า ผมว่าจะไม่ลงแล้วนะ แต่สงสารคนไทย ศบค.พูดโคตรชัดว่า วัคซีนทำให้จำนวนคนตายลดลง และทำไมถึงเลื่อน ทำไมถึงไม่ฉีดได้ตามเป้า วัคซีนหายไปไหน รักกันมากๆหน่อยสิ เตือนไว้ก่อน ด่ามาด่ากลับ หมดความอดทนแล้วเหมือนกัน ไม่ต้องชื่นชมหรือมาซื้อของบริษัทผม ผมก็ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งที่อยากจะเห็นสิ่งที่ดีขึ้น โดยปัจจุบันต๊อด ปิตินั้นได้ดำรงตำแหน่ง กรรมการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทบุญรอดซัพพลายเชนจำกัด ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทฟู้ดแฟคเตอร์จำกัด อีกทั้งต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี ยังเป็นนักแข่งรถระดับโลก ที่ยืนโพเดียมทั้งไทยและต่างประเทศมาแล้วหลายรายการ ผมมาจากครอบครัวใหญ่ครับ ทุกทีผมเขียนหรือพูดไป ผมรับผิดชอบตัวเองได้ครับ ไม่เกี่ยวกับบริษัทหรือครอบครัว ผมแค่อยากให้นายกแวะไปโรงพยาบาลสนาม แผนก ICU สัก 2-3 แห่ง เพื่อจะคิดอะไรออก เพราะผมไม่ใช่ทาสหรือไม่ส่วนได้ส่วนเสีย ถ้าผมจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ก็ว่าไปตามเนื้อผ้าครับ ผมตัดสินใจดีแล้ว ผมหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่ไม่เลย เลวลงทุกวัน ผมก็รู้จักกับนักการเมืองเยอะอยู่ พวกเขาก็น่าจะรู้จักผมบ้าง ผมไม่ได้ท้าทายนะครับ แต่ถ้าผมเอาด่านหน้าจับฉลากเพื่อได้วัคซีน บางโรงพยาบาลใช้วิธีน้ำผสมเพื่อให้ครบจำนวนคน ผมขอเสียสละตัวเอง เป็นกระบอกเสียงให้กับพวกเขาดีกว่าครับ เมื่อผมเอาจริงก็คือเอาจริง และล่าสุดต๊อด ปิติ ทายาทสิงห์รุ่น 4 โพสต์ถึงแม่บังเกิดเกล้า หลังเปิดศึกฉะกับรัฐบาล โดยงานนี้ต๊อด ปิติได้เคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กของตัวเองในวันพิเศษอย่างวันแม่แห่งชาติ ซึ่งเขานั้นได้โพสต์รูปภาพของคุณแม่ พร้อมระบุข้อความว่าสุขสันต์วันแม่ครับ ลูกๆรักแม่นะ ซึ่งนับว่าเป็นการแสดงความรักของหนุ่มต๊อด ปิตินั้นช่างเรียบง่าย แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นสุดๆไปเลยล่ะค่ะ